สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รีโว่คัพฤดูกาล 2024 และ 2025 พร้อมเงินรางวัล 5 ล้านบาท บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รีโว่คัพฤดูกาล 2024 และ 2025 ไปครอง อย่างยิ่งใหญ่พร้อมรับเงินรางวัลเงินสด 5 ล้านบาท ที่ BG สเตเดียม เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะลำพูนวอริเออร์ได้ 2-0 จากประตูของกินเยเม บิโซลี และดิออน คู ภายในพิธีนำโดย ยุทธนา หยิมการุณ อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมด้วย ปองปัน ธรรมานุบาล ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ โปรดปราน สมานมิตร รองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและมวย และนิติพงษ์ ยวนตระกูล ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด บริษัท วอริกซ์ สปอร์ต จำกัด มหาชน สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รีโว่คัพครั้งนี้ เป็นสมัยที่ 8 ของสโมสร พร้อมรับเงินรางวัล 5 ล้านบาท ส่วนลำพูนวอริเออร์ ทีมรองแชมป์ได้รับเงินสดจำนวน 1 ล้านบาท ขอแสดงความยินดีกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ และยินดีกับทีมลำพูนวอริเออร์ที่ได้รับรองแชมป์และได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสด 1 ล้านบาทด้วย ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ